วายมา2ตัวคูณ3โอเค1,800วายเพิ่มมาอีก1ตัวคูณ4 4,400วายเพิ่มมาอีก1ตัว5,800เอาละครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม ห้องสุสานใต้ดินแห่งโชคลาภของ Raider Jane โอเคมา วันนี้เรามาทุนที่99 บาทเนี่ยมันเหลือเศษไงเหลือเศษก็ต้องลุยซะหน่อย ตารางการจ่ายคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะผมมา ตารางการจ่ายคร่าวๆเป็นประมาณนี้นะ แล้วเรามาลุยกันเลยดีกว่าครับผมเราไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเรามาลุยกันเลยดีกว่า ขอลุยกันเลยดีกว่าขอลุยกันเลยดีกว่า ขอลุยกันเลยดีกว่า ลุยกันเลยดีกว่า โหยไหลยาวแล้วเนี่ย ไหลยาวแล้วเนี่ยทำไปเล่นไป มาดอกแรกก็ไหลยาวเลยอะ เอาเรื่อง ไปต่อดีครับไปกันต่อดีครับ ตัวคูณมาครับผม หวดเข้าไป นะคูณมาคูณ5ครับผม หวดเข้าไปครับผม มาดิหวดเข้าไปครับผม ดาบไป ดาบไม่ออก เนี่ยมันก็จะได้ดาบนึกว่าดาบจะออกให้หน่อยแม่ สักนิดหนึ่งก็ไม่ให้ <coughs> มาครับผมลุยกันต่อ ลุยกันต่อฮะ คูณ4คูณ5คูณ5คูณ5ก็รู้เรื่องไปดิ พอไม่มีตัวคูณปุ๊บแบบดูเบากันเลยแบบพอตัวจ่ายน้อยมาเลยดูเบาเลยอะ ดูเบาทันทีเลย ขยับเลยนะผม ไปฮะ เข้าปะล่ะ ตัวเดียว มันก็ต้องเข้าแล้วไงมันก็ต้องเข้าแล้วไง ไป มาแล้วครับผมคูณ3มาแล้วผมคูณ4ไปเองครับผมมัน1,000 1,000โอเค มาแล้วคูณ5ครับผม มาคูณ6ครับผม 3,000ต้องอย่างนี้ดิวะ มันต้องอย่างนี้ 3,900 โบ๊ะ โบ๊ะ ไหลไปไหลไป คูณ10แล้วด้วย คือคูณ10แล้วด้วย แต่เบาว่ะจุดนี้มันแบบมันแตกแบบทยอยทยอยเว้ย ขอแบบว่าเราแบบแตกรอบนี้ขอแตกแบบหนักๆเลยนะ ขอแตกแบบหนักๆเลย ขอแตกแบบหนักๆเลย วายมา2ตัวคูณ3โอเค 1,800วายเพิ่มมาอีก1ตัวคูณ4 4,400วายเพิ่มมาอีก1ตัว 5,800มาอีก1ตัว 2,500ไหลไปอย่างนี้เลยดิต้องสวยๆหน่อย 3,700ก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับผมแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ see you goodbye ครับผม